แปดเรื่องน่ารู้ DJI Spark นี่คือโดรนจิ๋วจาก DJI ที่เล็กที่สุดขนาดเท่าฝ่ามือเท่า iPhone เจ็ด เท่านั้นเองนะคะ น้ำหนักในสามร้อยกรัม แค่เปิดเครื่องก็ take off บินขึ้นจากฝ่ามือได้ง่ายๆ พอแบตหมดก็บินลงจอดได้เองค่ะ นี่คือโดรนตัวแรกของโลกนะคะ ที่สั่งงานได้ด้วยมือ เพียงแค่ยื่นฝ่ามือก็ควบคุมได้เหมือนเรามีกำลังภายในมีพลังจิตอะไรประมาณนั้นแหละ เขาถูกออกแบบมาเพื่อให้เราใช้เซลฟี่ได้ง่ายๆ ถ้าจะถ่ายรูปก็แค่ทำนิ้วเป็นกรอบสี่เหลี่ยมก็จะแชะได้ภาพจากมุมสูงแล้วค่ะ เจ้าโดรนจิ๋วแต่แจ๋วตัวนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ป้องกันชน แล้วก็สามารถตรวจจับได้ถ้าเราบินต่ำไปเนี่ยเขาก็จะรักษาระยะได้เอง หรือถ้าเราบินหลุดสัญญาณก็จะไม่บินออกไปมากกว่านั้น ก็จะค้างค้างค้างอยู่อย่างนั้นละค่ะ ถึงจะตัวเล็กขนาดนี้นะคะ แต่เขามาพร้อมกับระบบกันสั่น สอง แกน ถ่ายภาพนิ่งความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนวิดีโอเนี่ยถ่ายได้แบบ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี มีโหมด Quick Shot นะคะ ช่วยให้ถ่ายภาพมุมแปลกๆ แล้วก็ได้ภาพแบบมืออาชีพ มีโหมด Tap Fly จิ้มแตะไปยังจุดที่ต้องการได้ มีโหมด Active Track ด้วยค่ะ ติดตามตัวเราแบบออโต้ นี่คือโดรนที่ราคาไม่แรงมากค่ะ เริ่มต้นเพียง สองหมื่น บาท เข้าใจง่าย พกง่าย ได้ภาพมุมเก๋ๆ แต่ติดตรงที่บินได้ค่อนข้างสั้น แล้วก็เวลา control เนี่ยอาจจะมีที่สัญญาณหลุดๆ ยังไม่เสถียรอยู่บ้าง เอ้ย ทำไมมันไม่ตามเรานะ มันไม่ได้แบบอุ้ยง่ายขนาดนั้นนะคะ แต่พอบทมันจะได้มันก็ได้เลยนะ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่งบเหลือนะคะ ซื้อมาเล่นพลางๆ เก๋ๆก่อนได้ แต่ถ้าคาดหวังคุณภาพเด็ดเล่นแล้วไม่ติดขัดผ่านฉลุยไม่หงุดหงิด อาจจะต้องรอตัวต่อไปให้เขาค่อยๆพัฒนาเนาะ Early Adopters จัดเลยจ้า